สุดซอย คนเอาเลยครับมันหักใหม่มันหลายครับเบิ้ง ครับ เก็บดอกตุ่มๆกันครับ เนี่ยมันจะเหยียบ คือสิผมมีแตนหรอวะครับหมูเนี่ย โอ้ เห็ดปวกขาวครับ เห็ดปวกไง มันนี่มันทั้งเห็ดปวกไงเห็ดปวกน้อยครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุยอีสานพาลุยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เก็บเห็ดปวกครับ มากับผู้ซอยครับ ก่อนที่เก็บเห็ดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับเอาหาเห็ดก็ได้ครับบ้านนะกับผู้ซอยเก่าแล้วครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาเนาะเก็บเห็ดปวกครับแล้วครับพุ่นย่างไวๆไปพุ่นแล้วครับ อืม เห็ดปวกน้อยครับพี่น้อง เห็ดปวกจิกครับ เอาแหกมันนะครับ ครับ โอ้ ไหลมาทางไหนครับ ดอกงามอยู่เนี่ย นี่ครับ อืมตะขามัน อืมครับมีแต่ตุ่มๆ พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดมาพอเห็ดปวกขาวครับหมู่หนึ่งครับ หนึ่งครับพี่น้อง เห็ดปวกไงครับมันนะ โอ้อยู่รอๆกันครับพี่น้อง ครับ อืม ครับกำลังงามงามเลย นี่ครับเบิ่ง เบิ่งครับ ได้งามๆเลยครับเบิ่งเนี่ย อ๋อมาเกิดน้ำกันเลยครับเนี่ย โอ้อยู่กับกระตาครับ อืม ครับ ครับ โอ้ยมีแต่ห้อยคนเหยียบ เหลียเหยียบอีหลีครับเก็บเห็ด <laughs> นะครับ ครับซอยก็เก็บอยู่นี่ครับ ครับมีแต่ดอกตุ่มๆเลย ดอกตุ่มๆนี่ครับพี่น้อง
ตาก่อน
เห็ดปวกเกิดผสมกันครับพี่น้อง เห็ดปวกน้อยกับเห็ดปวกใหญ่ครับ
เออเยอะ นี่แหละกำลังแม่นอยู่ กำลังมาอยู่หม่องสามนี่ล่ะ
ครับโอ้ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง โอ้มีแต่ตุ่มๆครับพี่น้อง
บ่แม่นมันได้อยู่ป่า อันหลังไอ้หยังก่อนหลังโรงแรม
มานี่มากับปุดซอยหมานครับมันนะ
บ่ เออ
ครับมึงมีแต่ตุ่มๆ
อ่ะ ทำแล้ว โอ้ยปวดอาก็ว่าสิไป มันหนังบ่ทันมันดอก
อืม
เจ้า โอ้มันได้บ่อยู่ป่าปาม อืม ก็ว่ามาเบิ่งป่านี่ล่ะย่าน มันมีคน ฮะ โอ้ยยังก็พอนี่ล่ะหมู่เดียวนี่ล่ะ มันหนังกีกีอยู่บ่เห็น
มีแต่ตุ่มๆเลยครับพี่น้อง
ฮะ แล้ว
ครับโอ้ ได้แกงแล้วครับพี่น้อง
เออก็ว่าสิไปเบิ่งป่านะ เหยียบมนต์บ่ได้ติ
มีแต่ดอกตุ่มๆครับพี่น้อง หน้าเห็ดปวกตุ่มๆนี่หายากครับ คอยลูกไว้ครับแม่นแท้ใบไม้หลายๆครับพี่น้อง ผู้ซอย กลเอาเลยครับมันหักไม้มันหลายครับเบิ่ง นี่ลูบไปครับเบิ่งก่อน โอ้ โอ้ยครับเบิ่งห้อยคนเหยียบนะ มันแต่ มึงครับ เปเรียบเสพเลยครับเบิ่งดอกตุ่มๆเจ้านะเสียดายครับครับพี่น้อง ผู้ใดล่ะมาเหยียบไปได้ไหม แนวคนหาเห็ดบ่นั่นเนาะมันเล็ก เห็ดผีครับต้องค่อยๆลูบๆค้ำๆครับ โอ้เดี๋ยวเตียน
โอ้ย ดินพึ่งพึ่ง
โอ้ยแตดไหลครับพี่น้อง
เอาเบิดไปเฮ็ด
แตดไหล วิทย์เลยครับบัดเนี่ยถือแตนตอด แตน ตอดครับเต็มหัวเลย อันร้อยมันเข่าทีก่อนครับสิไปร้อยเอาเก็บเอาอยู่ มีแต่ดอกตุ่มๆครับ โอ้ยโอ้ยหมวกก็บ่ได้เอามาน้ำครับมื้อนี้ลืมหมวก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยองเอาไปเก็บก่อนครับบัดนะครับ แตนเหลียงครับ ครับโอ้ยเต็มหังเลยครับพี่น้อง อยู่เฮ็ดอยู่กับแตนโอ้ย ยองเอามาเก็บหรอกครับ หมูแห้งบ่ได้ครับหมูแห้งบ่ได้ โอ้ยเอาตำหนิก่อนครับ นิ่งสงบแล้วครับแตน ดอกมันบานครับ โอ้ยหอยหอยหอยเลียกินขาขาดเลยครับ เอาบานกับบานใส่ได้อยู่ เบิ่งครับ หมู่หนึ่ง เบิ่งครับอยู่ในป่าครับ เดี๋ยวเขาไปเอาครับ เห็ดหมูนี่มันงามคักงามแน่แต่ครับพี่น้อง บาด นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ดอกตุ่มๆครับอ้อมอยู่นี่ นั่นครับ ครับ เห็ดหมูนี่ครับ จุ่มหนึ่งครับงามครับครับ หลังจากแตนไหลครับมาพ่อหมูนี่ครับโอ้ยหมานอยู่ครับมันเนี่ยครับ เก็บดอกตุ่มๆกันครับ เนี่ยมันสิเหยียบ คือสิผมมีแตนหรอวะครับหมูเนี่ย โอ้ เห็ดปวกขาวครับ เห็ดปวกไง มันนี่มันทั้งเห็ดปวกไงเห็ดปวกน้อยครับ เอ็นเลยครับเนี่ย แต่ว่าถ้าบ่ได้ยินเสียงคนเด้ใจเย็นได้ครับถ้ายินเสียงคนมาแล้วโอ้ย เย็นบ่ได้แล้วครับเก็บเห็ดปวกเนาะ ไผก็ว่าไผแล้วเนาะ ครับ งามครับบ่ครับพี่น้อง ผู้ซอยก็ไปเก็บอยู่ฝั่งหนึ่งครับ งอหลุดในแต่ขาครับ ครับผู้ซอยก็หาอยู่ทั้งนั้นครับ ซอยอีกกระตาหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้จะได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้มันมาโคตาตากับผู้ซอยครับ เดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับอยู่ครับเนี่ย มาสองตาครับ ตาผู้ซอยหลายตาดอกตุ่มๆครับพี่น้อง ข้างนี้ตาของผมมีแต่พ่อบานๆนี่ครับ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าหมันอยู่ครับ มื้อนี้ก็หมันอยู่ครับพี่น้องเอามาสองตากันมันรวมกันก็สิได้เกือบเต็มตาหมดแล้วเนาะ มันเห็ดปวกไงครับมีแต่ดอกงามๆครับมื้อนี้ เอามาคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ